แล้วล่าสุด
ใหม่ล่าสุด
โล โฮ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 
ไล่แล้วนะ
เอาจริงเหรอ
จริง
กรัมสรุปให้ใส่แมสใช่ไหม หรือว่าไง ต้องใส่หรอกเราภายใต้มาตรการ อยู่แล้ว มาตรการร้าน BananaRun ฮะ อ้าว พร้อมยัง รอ พร้อมหรือยังเรา เช็คเสียงก่อนครับใครกดเยี่ยมเยี่ยมฮะอ๋อมีวิดีโอก่อน ไม่มีด้วย
นี่ปล่อยไปยัง
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว โอเค
ภาพเสียงชัดเจนนะครับ ตอนนี้ รบกวนใครที่ดูอยู่
แป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเช็คก่อน เขาทำอะไรนะเราทำอะไรกันนะ unblock ใช่ไหม
ใช่
unblock โอเคถ้าได้ยินนะฮะมีเยี่ยมเยี่ยมหน่อยนะครับผมก็ไม่มั่นใจอันนี้เรา เป็น วิดีโอ ไม่ อ๋อเอาอันจอขวาได้เลยฮะ มีไหมถ้าได้ยินชัดมีเยี่ยมเยี่ยมนะฮะหรือว่าอยากดูอะไรอยากรู้อะไรนะครับส่งคอมเมนต์เลยครับส่งคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่า อยากรู้อะไรนะครับอยากรู้สีไปเริ่มดีกว่าสวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วครับมาแล้ว Garmin Instinct ครับที่ห่างหายไปนานเนาะ ตอนนี้มาถึงรุ่น2แล้วนะครับก็ คราวนี้มาเยอะมากทั้งสีแล้วก็ไซส์แล้วก็ เรียกไงรูปแบบ ที่หลากหลายมากๆกว่าเดิมอีกนะครับเยอะจนงงเลยแหละเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันทีละอันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่น ยังไงดี Instinct คืออะไรก่อนบางคนอาจจะเฮ้ย Garmin ก็ต้อง Forerunner เมื่อเรามีเพิ่งมี Fenix 7 ออกไปอันนี้ก็เป็น Forerunner ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
แล้วก็ ถึง Instinct อ่ะพี่ ลอง แบบคร่าวๆหน่อยที่ว่ามันเป็นแต่ผมจำได้ว่ามันขายดีเท่านั้นแหละ
ใช่ก็คือมัน Instinct มันเพิ่งมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็คือมา
ครับ
ปลายปี 2018 นะครับก็
ครับผม
เปิดตัวมาก็ได้รับ
อืม
ความสนใจนะครับ ก็เปิดตัวมาช่วงแรกมัน3สี
อืม
ก็คือจะมีสีเทาสีส้ม
อืม
แล้วก็สีทุนด้าอ
ออกขาว
อกขาวๆใช่ก็คือ แฟนๆGarminให้การตอบรับดีมากเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ เขาเรียกว่าใส่ได้ทุกไลฟ์สไตล์
ครับ
ใช่แล้วก็ เบาน้ำหนักเบา
อืม
นะครับทนทาน ก็คือราคาด้วยราคาก็เข้าถึงได้ง่าย
ใช่
นะครับแล้วก็ ไม่กี่เดือนต่อมาก็มีสีพิเศษออกมานะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีอีก
ฮะ
นะครับก็ไล่เรียงมามีรุ่นพิเศษ e-sport นะครับจน รุ่น e-sport รุ่น Solar นะครับจนมาถึงวันนี้ปี
อืม
2022 นะครับก็เป็น Instinct 2 Series นะครับซึ่ง
อืม
เป็นนาฬิกา Garmin ที่ออกรุ่น เขาเรียกว่าเยอะที่สุดตอนนี้แล้วอะ
ใช่
โอ้โหเป็น10อะฮะ
แวะเรียนเยอะมาก
ในซีรีส์อะในซีรีส์ที่เปิดตัววันนี้มีเป็น 10อะ10 รุ่น
<laughs> อืม 10 กว่า เยอะมาก
เดี๋ยว
ไล่เรียง
เราจะมา ไล่เรียงกันว่ามันมี
ใช่
รุ่นแบบไหนมีสีไหนมีอะไรพิเศษ
ใช่ หลังจากหายไป3 ปีนะครับมาถึงล่าสุดอ้าว เรามีภาพอะไรไหมฮะ อันดับแรกครับ แบ่งก่อนนะครับว่าเรามีโซล่ากับไม่โซล่า Instinct มีโซล่าและไม่โซล่านะครับรอบนี้มาพร้อมกันนะโซล่าคือ
อ่าฮะ ก็คือมีแผงโซล่า
รับ อืม
นะครับเอาไว้เขาเรียกว่าใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์
ครับ
แทนพลังงานของแบตทำให้
อ่า
ใช้งานได้ยาวนานขึ้นไม่ได้ชาร์จแบตนะใช้งานได้ยาวนานขึ้น
ไม่ได้ชาร์จนะครับย้ำนะครับโซล่าชาร์จนี่ไม่ได้ชาร์จนะครับ
อ่า ใช่
keep นะฮะ keep ให้มันรักษาเอาไว้นะ
อ่าฮะ
เรามีโซล่ากับไม่โซล่านะครับและยังมีขนาด
ใช่สองขนาด
S
อ่าฮะ
และ2ปกติ 2S กับ2ปกติ
ใช่ ขนาด 45 มิลก็คือตัว 2 ปกติแล้วก็
2
40 มิลตัว 2S
ตัว 2S จะ 40นะครับจะเล็กกว่า
นะครับ ใช่
นะครับสำหรับบางคนผู้หญิงที่อยากได้แบบ เข้าพอดีข้อมือนะฮะ
ครับผม
สายมันจะสั้นกว่าด้วยโอเคและยังมีรุ่น Surf
ใช่
Series ก็คือเกี่ยวกับกีฬาทางน้ำกิจกรรมทางน้ำ
ใช่แล้วก็คือเอาไว้ดูแบบพวก
เนาะ
น้ำขึ้นน้ำลงเพราะว่าพวกเล่นเซิร์ฟเขาจะ
อืม อืม
ดูข้อมูลจากตรงนี้เอาไว้เป็นข้อมูลประกอบ
อืม
นะครับก็แต่
ยังมีอีกอันนึง
อ่าฮะ
คือ Tactical
ใช่
สายทหาร
ก็คือ สายทหาร ก็ตัวนี้ก็คือเขาจะมีโหมดพิเศษนะครับโหมด
ครับ
jump mode โหมดโดดร่มนะครับเอาไว้เก็บสถิติของเขาแล้วก็มีพวก
โดดร่ม
stealth mode พวก
พราง ตัว
kill switch อะไรเงี้ยครับก็จะมี
ครับ
ฟีเจอร์พิเศษที่แตกต่างกันจากรุ่นธรรมดารุ่น
ครับ
standard ออกไป
นะ
นะครับ
เท่ากับสรุปนะครับมี2และ 2S ที่เป็น Standard
อือฮึ
นะครับ และ2 2S ที่เป็น Solar นะครับมี
อ่า
Surf Series
อ่า
Part Surf ที่มีทั้ง Solar และไม่ Solar
อือฮึ
และ Tactical 2 สีที่เป็น Solar ทั้งหมด
อืม
นะครับ
เดี๋ยวฟังดูเอ้ย
งง
มันยังไงอะเดี๋ยวจะมา
ตอนท้ายเดี๋ยวจะเป็นกราฟ
อันนี้พูดภาพรวมให้ดูก่อน
สรุปหมดเลยนะครับ เข้าใจแบ่งทีละอย่างนะมีโซล่าไม่โซล่าแล้วก็ขนาด2ขนาดนะครับแล้วก็มีซีรีส์แยกออกมาเป็น4ซีรีส์เนาะ
อือฮึ ใช่
โอเค ต่อจากนี้ครับเรามาดูตัวจริงของมันแล้วฮะเราใช้เวลาไม่เยอะมากเนาะเป็นไงบ้างไหนพี่ลองใช้มายัง
ก็ ลองใช้มา
ครับ
เขาเรียกว่า เวลาสั้นๆก็
ฟังก์ชัน
เขาเรียกว่าโอ้โหฟังก์ชันนี่ อัปเกรดจาก Instinct รุ่นก่อนหน้าไปมากๆนะครับซึ่งก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่
ใช่
Garmin เขาอัด ปล่อยฟีเจอร์มา แบบเต็มที่เลย นะครับก็เต็มที่จริงๆก็พวกเขาเรียกว่า
ครับ
Forerunner
มีกันหมด
มีวิเคราะห์การวิ่งอะไรมี Training Status มี Recovery
ใช่
ตัวนี้ก็จัดเต็มทั้งหมด ให้เหมือนกัน นะครับ หน้าจอ Watch Face ที่อาจจะเป็นข้อจำกัดในรุ่นก่อนหน้าตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดลงมาได้แล้ว
เออ ใช่
โอ้โห
ผมไปใส่มาแล้วนะครับมีค่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะมีหมดแล้ว
ใช่ อือฮึ
ในตัวนี้นะแล้วก็เบาด้วย
ใช่
เบามากนะครับมีทั้งหมดทุกอย่าง
เบา
ก็มาลองดูใหม่หน่อยไหมสักนิดนึงต
อือฮึ อ่ะเริ่มต้นที่
ัวจริง เรานี่เลยกดนี่เลยดูว่า เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ที่ อยู่บนหน้าจอนะครับก็คือจะเป็น Instinct 2 Solar
2 โซล่า
อันนี้ขนาด 45 มิลนะครับตัว Solar นี่ ที่อยู่ด้านขอบหน้าจอจะเป็นแผงรับโซล่านะครับซึ่ง
ผมไปใส่มาแล้ว
ใหญ่มาก
เมื่อวานนี้ผมเอาไปวิ่งมาด้วยเอาไปนอนมาด้วยครับเอานี่เซ็นเซอร์ใหม่
ใช่เซ็นเซอร์ ก็จะใช้เหมือนรุ่นพี่พวก Fenix 7 Series Epic แล้วนะครับซึ่งก็วัด
ครับ
Heart Rate วัด Pulse Ox ได้นะครับแม่นยำรวดเร็ว สายตัว Instinct 2 นะครับจะขนาด 22 มิล
ครับ
ก็สามารถเปลี่ยนได้ นะครับ โอเคถัดมาจะเป็นตัวไหนต่อดี
เดี๋ยวลองดูหน่อยไหมว่ากับตัวหนึ่งอันนี้มีเป็นตัว
อ่ะ
Instinct ตัวแรกนะครับ คือ เบ้ามันอ่ะ จะดูรู้สึกเล็กเล็กลงนิดนึงด้วย แบบคือทำให้แบบ slim มากขึ้น มันจะเทอะทะน้อยลง
อ่ะ
นะครับ จะเทอะทะน้อยลง
ด้านซ้ายคือตัวหนึ่งนะ
อีตัวสีหน้าแดงอะครับ คือตัวหนึ่งนะแล้วก็จอ
จอจะชัดกว่า
พิกเซลอ่ะ มันจะ มีความละเอียดมากกว่า
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวดู
ความหนาตัวเรือน
ความหนานะ
เซนเซอร์ ผมเอาไปลองเดินกลางแดดนะฮะ ก็แป๊บเดียวก็กราฟก็ขึ้นเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยโซล่า
นี่นะครับอันนี้คือเปรียบเทียบกับตัวหนึ่ง
ไอตัวสีแดงๆนี่คือตัวหนึ่งนะครับ
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละไหนๆว่าโอ้โทษทีฮะเอาไป test มาแล้วนะครับ
test มาแล้ว
ก็คือ เนี่ยครับพวกหน้าจอข้อมูล ก็การแสดงผลก็ละเอียดกว่ารุ่นก่อนหน้า
คือคมกว่าตัวเลขคมกว่า
นะครับ คมกว่า นะครับพวกวิดเจ็ตอะไรนี่จัดเต็มทุกอย่าง
ใช่
วัดการนอนนี่ฮะเอา
มีสกอร์ด้วย
ใช่
นะครับ
การนอนของเรามีคุณภาพไหมนะครับการพักผ่อน นี่เขาก็จะบอกหมดนะครับนอนกี่โมงตื่นกี่โมง
ถ้าคุณกดเข้าไปมันจะแบบว่าหมายถึงว่าถ้าคุณลองใช้งานปุ๊บกดเข้าไปมันจะขึ้นเป็นแบบ4ระดับเลย
นะครับ ใช่
deep อะไร light นะ
stage ของการนอนหลับลึกหลับตื้น นะครับ REM เวลาตื่นนะครับ เซนเซอร์ ABC นะครับวัดความสูงจากน้ำทะเล
ถ้าเรา
ความกดอากาศอะไรมีครบ
เนี่ยเราพลิกนาฬิกานะมันไปเลยนะเลขมันไปเลยนะ
นี่ฮะ
เนี่ยเราขยับปุ๊บมันไปเลยเลขมันไปเลยอ่ะ
นี่พอออกมีครบ
พอออกก็วัดได้ด้วยตัวนี้
นะ ใช่เนี่ยฮะผมเซอร์ไพรส์ผมต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์พวกเนี่ยฮะ training status ที่บอกว่ามัน unlock จริงๆ
ใช่มี training แต่ว่าผมใส่ไม่ถึงอาทิตย์นะมันก็เลยยังไม่ขึ้นค่าบางอย่างนะครับ VO2 max ก็มี
สำห รับนักวิ่งนี่
ครบแล้ว
ครบเลยฮะฟังก์ชันบอกเลย
ครบแล้ว
เชื่อม HRM Pro เชื่อม Running Dynamic Pod
ใช่
โอเค ต่อมาเป็นสี
เรามีรูปไหมฮะ เพราะว่ามันอธิบายยากมากครับ รูปอันเนี้ย รูปอันเนี้ย มีไหม
อยู่ในไหน
อ้าวสีครับทั้งหมดมีสีจัดจ้านเต็มไปหมดครับ ใครที่ชอบสีอะไรแปลกๆนะครับมีด้วยนะรอบนี้โดยเฉพาะ surf นี่มาหลายสีมาก มีสีเดี๋ยวดูก่อนเอาตัวธรรมดาก่อนนะครับตัวธรรมดา คือ standard ซึ่งต้องมีอยู่แล้วสีดำแต่ว่าความจริงแล้วมันจะไม่ค่อยดำ มันเป็นสีอะไรกาไฟ
ใช่สีกาไฟที่อยู่ในมือผมนะครับที่โชว์ อันนี้คือสีกาไฟถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ที่ผมไปใส่อะคือโซล่ากาไฟแต่ว่าตัวธรรมดาก็เป็นแบบนี้เลยแค่มันไม่โซล่าเอ้ามาแล้ว
ตามรูปเลยครับ
ดูนะครับแถวทีละแถวนะครับแบ่งก่อนนะครับโซล่าไม่โซล่านะครับ ตัว2ธรรมดานี่ตัวแรกเลยก็คือขนาดใหญ่
ใช่45มิล
45นะครับ
นะครับก็ ราคาบอกราคาเริ่มต้นไปเลย ที่เพื่อนๆเห็นนะใช่
11,990 หรือ 12,000 ทอน10 บาทนะครับ
ใช่จะเป็นราคาเริ่มต้น
อืม
ของซีรีส์ Instinct 2 เลย
อืม อืม
นะครับก็ตัว Instinct 2 แล้วก็ 2S ตัวธรรมดานะครับก็ราคาเท่ากัน 11,000
ใช่ ราคาเท่ากันตัว 11,990ตัวธรรมดาเนี่ยมันจะราคาเท่ากันนะครับ
ครับ ใช่
แล้วก็แต่ว่ามันจะมีเพิ่มสีพิเศษก็คือ camo
Camo นะครับก็เป็น
เป็นลายทหารนะ
ลายทหาร
ลายทหาร swirl หน่อยดิจิตอลหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือลายทหารก็จะมี2สี
นะครับ ครับ
camo กาไฟจะเป็น Instinct
ใช่ใช่
2 แล้วก็ Mist Camo จะออกทหารขาวๆ
ขาวขาว
ก็คือจะเป็น Instinct 2S
ใช่ 2S
นะครับ
อ่ะโซล่าครับเดี๋ยวเซิร์ฟค่อยกลับมา
มาในเรื่องของโซล่าจะเริ่มต้นที่ 13,000 โทษที 15,390
15,300 ใช่แถวที่3นะฮะแถวล่างอันที่3นะครับ
นะครับก็คือ ตัว Instinct 2 ตัว 45 มิลจะมี3สี
45
นะครับมี
สีกาไฟ
สีกาไฟ
ที่เราเล่นตอนแรก
นะครับ
Tidal Blue
ใช่ Tidal Blue แล้วก็
Mist Grey
Mist Grey คือสี
สีขาว
ขาว นะครับสีขาว
แต่ว่ามันไม่ขาวแบบขาวจั๊วนะฮะเพราะว่าผมแกะออกมาแล้วก็มันก็จะแบบ
ใช่
ขุ่นๆนิดนึง
อ่าฮะ
ไม่ได้แบบว่าสว่างจนเลอะเทอะง่าย
ใช่ไม่ใช่แบบใส่ไปลุยแล้วแบบเอ๊ะมันจะเปื้อนหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นมันจะแบบ
ใช่
ออกขุ่นๆนิดนึง
ใช่ แล้วก็ตัวเล็กโซล่าตัวเล็ก
นะครับ ใช่ ก็คือตัวโซล่า2S Solar นะครับก็คือจะมี3สีเช่นเดียวกัน
สีแดงไม่ใช่สีเขียว
สีเขียว
Neo Tropic
Neotropic นะครับ นี่ แล้วก็สีกาไฟเหมือนกัน
สีกาไฟก็คือสีเทานะครับสีเทานี่จะมีพูดง่ายคือมีทุกขนาด นะครับมีทุก pattern สีกาไฟเนี่ยคือมีทุกแบบทุก pattern นี่คือสีอะไรนะ Neotropic นะครับ
ใช่ตัวนี้จะมีเฉพาะ
S
2S Solar เท่านั้น
ครับผม
นี่สวยมากฮะตัวนี้ขนาด40มิล
ใช่น่ารัก สีม่วงก็สวยนะความจริงแล้วอ่ะตัวธรรมดา Deep Orchid เนี่ย
แล้วก็ตัว Deep
อันนี้คือตัวธรรมดานะครับ
ตัวธรรมดาอันนี้สลับไปตัวธรรมดา
อันนี้หยิบสีแปลกให้ดู
อันนี้จะออกม่วงๆเทาๆไม่จี๊ดจ๊าดมาก
โอเค 2S นะครับไล่เรียงใหม่นะครับสีกาไฟมีทั้งโซล่าไม่โซล่านะครับสีม่วงสีแดงจะเป็น
นะครับ นี่คือ 2S
อะไรนะเป็นตัวธรรมดาแล้วก็สี Mid Grey คือสีขาวอ่ะออกเทาๆขาวๆแล้วก็สี
อือฮึ
Neotropic คือสีเขียวอะครับจะเป็นโซล่า
ครับ
โอเคครับซีรีส์ต่อมาคือ Surf นะครับ Surf นี่จะอธิบายยากหน่อยเพราะว่า มันจะมีทั้งโซล่าและไม่โซล่านะครับและแบ่งขนาดอีกต่างหากนะครับ ขนาด ตัวไม่โซล่า มันจะมี2สีนะครับก็คือมี S กับมี 2S กับ2
อือฮึ
จะไม่โซล่านะย้ำก่อนนะจะไม่โซล่านะครับนี่คือ
ใช่ ที่อยู่ในภาพตอนนี้นะครับก็คือจะเป็น
ครับผม
Instinct 2 ธรรมดา
ครับ
แต่เป็นตัว surf
ตัว surf
นะครับราคา 13,690 บาท
บอกเลยว่าเดือด สีแบบคือ surf นี่คือเป็นสีแบบ เอกลักษณ์มากในรอบนี้นะครับเดือดเดือดเลยนะครับ
นี่ฮะ
มาเยอะคราวที่แล้วอะ surf มาน้อยขายดีขายดีนะครับ
ใช่แล้วก็ราคาถูกลงด้วย
ใช่
นะครับก็คือจะมีสีนี้
13,690 บาท
ฮะ
เท่านั้น
แล้วก็เป็นสี ของ 2S ที่ตัวธรรมดา
ไวกิกิอยู่ไหน
ไวกิกิ
นี่
ตัวนี้กล่องเขาก็จะเนี่ยฮะค่อนข้างมี detail มี
สองชั้นละเป็นกล่องสองชั้น
นี่แกะให้ดูตรงนี้เลย
สีไวกิกินะครับจะเป็น 2S นะครับมันคือสีแบบ เขาเรียกว่าไงนะสีสะท้อนแสงอะ สีแบบไฮไลท์เลยอะนะครับ นีออนใช่ใช่ใช่ ไม่ glow ลืมไปไม่ glow นี่น่ารักไหมน่ารัก
ก็คือใส่อยู่ชายหาดนี่เต็มๆเลยฮะ
ใช่
นี่อันนี้ก็คือจะเป็นตัว 2S
ธรรมดา
ธรรมดา surf 40 มิล
ครับผม
นะครับราคาเท่ากัน
ครับ
13690 โอเค
ต่อไปครับ surf ครับนี่โซล่า
ถัดมา โซล่าอันนี้จะเป็น
ใครที่ต้องการโซล่านะครับใน surf นะสำหรับแบบว่า
ใช่ Instinct 2 โซล่า
ตากแดดนะฮะซัก
ใช่แต่จริงๆ surf นี่มันต้องตากแดดอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือตัวนี้ก็จะยืดระยะ การใช้งานได้อีกด้วยนะครับก็คือจะเป็นดำตัดขาว ชื่อสีว่า
ใคร คือสีอะไรเนี่ย Bell Beach
เบล
Bell Beach
นี่ฮะ
แบบว่า
เป็นสายสีดำนะครับ
สาย wakeboard อะไรเงี้ยก็ใช้ตัวธรรมดาได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าออกทะเลนะฮะก็
คือชื่อชายหาด
เป็นตัวใช่เป็นชื่อชายหาดครับชื่อว่าโต้คลื่น
ใช่ใช่ ชื่อของตัว surf นี่คือจะเป็นชื่อชายหาดทั้งหมดเลย
สี surf อ่ะ มันจะมีชื่อสีแต่ละอันเลยฮะ
อือฮึ
เนาะโอเค
แล้วก็
สีที่สุดท้าย
จะเป็น สีขาวนะครับสีขาว โอเค
สีสุดท้ายครับ Tactical ที่ หลายคนโหยหานะฮะ โดยเฉพาะสายทหารนะฮะ
ตัวนี้ใช่เท่าที่จำได้คือ
สี
มีคนถามหาเยอะมากเพราะว่ามันเป็น
ดำสนิท
ตัวเดียวที่ดำสนิท
ดำปึ๊ดฮะ
ใช่เนี่ยฮะ
มาสองสีครับ Tactical คราวที่แล้วมาหลายสีคราวนี้มาสองสีพอ
ข้างบนจะเขียนว่า Garmin Solar นะครับด้านล่างจะเป็น Tactical นะครับที่บอกว่าเขามีโหมดพิเศษ
โหมดโดดร่มฮะ
มายังไง
ซึ่งผมพยายามหาทางลองอยู่นะฮะโหมดโดดร่ม
ครับ มารีวิวด้วยนะครับ
แต่ว่าฝนไม่ตกสักทีฮะ
เฮ้ยมันคนละร่มครับผม
นะ
โอเคแล้วอีกสีหนึ่งก็จะเป็น
โคโยตี้แทน
สีน้ำออกน้ำตาล สีกากี
สีกากีคือความจริงแล้วสองสีเนี้ยคือแม่งดุทั้งคู่สีดุสีเข้มอ่ะสีดุทั้งคู่เลยนะฮะ
ราคา
ราคาเท่าไหร่อ่ะ 16,990 ครับ
ตัวนี้ก็คือจะ ราคา 16,990
17,000 ทอน 10 บาท
ตัว Tactical นะครับ
ครับผม
โอเค
พร้อม สรุปครับ ราคา Instinct 2 และ 2S นะครับมาทั้ง Solar ไม่ Solar Surf Series Tactical ราคาเริ่มต้น
อือฮึ
11,990 บาทไปจนถึงราคา 16,990 บาทก็คือ range 12,000 จนถึง 17,000 นะครับ
อือฮึ
อยู่ตรงนี้นะครับแล้วแต่รุ่นสีแบบที่ ต้องการ
ใช่ก็คือถ้าใครยังสับสนอยู่สามารถ
ครับผม
inbox หรือว่า walk in เข้ามาถามเจ้าหน้าที่ ของเราได้ทุกสาขาแล้วก็ทุกช่องทางนะครับว่าเอ๊ะพี่ทำกิจกรรมประมาณนี้พี่ต้องเอาตัวไหนดีมีโซล่าไม่โซล่า
ครับผม ใช่
tactical surf ก็คือมาปรึกษาเราได้
ครับ
นะครับก็พร้อมให้บริการนะครับผม
โอเคทุกสาขานะครับตอนนี้ วางจำหน่ายแล้วครับ Instinct 2 และ 2S นะครับ
ใช่แล้ววางจำหน่ายวันนี้เป็นวันแรก นะครับ
ทุกสาขา
ก็ ทุกสาขา รวมทั้งช่องทางออนไลน์ด้วย
ออนไลน์ครับ
ฮะ ก็ วันนี้นะครับไลฟ์แกะกล่องให้ดูช่วงเช้าแล้วเดี๋ยว full review ก็เดี๋ยวตามมานะครับว่า
ครับ
ฟีเจอร์พิเศษที่เพิ่มเข้ามาจากตัวก่อนมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูกัน
โอเคได้ประมาณนี้นะครับใครสงสัยอะไรทักมาถามนะครับทางแชททุกช่องทางได้เลยครับนะวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามเราสองคนครับ
นะครับผม ครับผม
แล้วพบกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิดีโอไหม